สวัสดีค่ะ เจอกับเจ๊เบลอีกแล้ว วันนี้นะคะ จะมาเล่นเป็นสล็อต PG แล้วกันเนาะก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะคะ ช่องของเจ๊เบลนะคะ ชื่อว่าช่องสล็อตสเลิฟนะคะ เป็นช่องไม่มีสาระอะไรเลยค่ะ นอกจากหน้าตาดีไปวันๆนะคะ โอเค วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาเล่นเป็นเกมนี้นะคะ ชื่อว่าเกมนะคะ Egypt Book of My Story นะคะเป็นเกมเกี่ยวกับอียงอียิปต์นิดหน่อยนะคะ ที่เจชอบเล่นนะจ๊ะ โอเค bet ต่ำสุดนะคะที่ 4 บาทนั่นเองนะคะ แล้วก็มี feature free spin ด้วยนะคะ free spin ต่ำสุดที่ 300 ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเล่น 300 นะ เพราะว่าเรามีทุนแค่ 400 นั่นเอง มากดเริ่มซื้อ free spin เลยนะคะ scatter มา 4 ตัวละ ถ้ามาอีกนะ เราจะได้ตัวคูณหรือว่ามีข้อเสนอดีๆมากขึ้นนะคะ โอเค มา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  อุ้ยได้ scatter 6 ตัวเนี่ย แสดงว่ามันจะเป็นตัวคูณหรือว่าตัววิ่งที่มันดีขึ้นนะคะ ตัวหมุนที่มันดีขึ้นนะ โอเค เดี๋ยวเบลขออนุญาตเลือกเป็น เอาเป็นอันนี้ดีกว่า หมุนฟรี 14 ครั้ง เริ่มต้นที่คูณ 5 นะคะ อันนี้น่าจะดีกว่านะคะ 14 ครั้งมีโอกาสที่จะคูณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเด้อ เบิ่งแล้วก็ต้องมีสาระนำเด้อ บ่แม่นแบบเบิ่งพอเบิ่งไปแบบสนุกสนุกบ่แม่นเด้ มีสาระอยู่นะจ๊ะ โอเค รอบแรกไม่ค่อยแตกเลยนะ ยังไม่แตกเลยเหลือ10 ครั้ง โอ้โห มาแล้วมาแล้ว เริ่มมาเรื่อยๆแล้วเว้ย มาเรื่อยๆแล้ว อ้าวมาอีกมาอีก8 บาทบุญ57 ก็มา โอ้โห 10 เต็มเลย โอเค win win มา2ตัว เป็นเกมในดวงใจของเจ๊เบลเองนะคะ เพราะว่ามันแตกดีมากรอบก่อนแตกไปหมื่นกว่าบาทนะคะ เคยเล่นแตกเป็นหมื่นก็มีเด้อ ไม่ใช่ไก่กาอาราเล่นะเนี่ย รางวัลก้อนโต 125 บาทนะคะ 125 บาทนะคะ เรื่อยๆเลยมาเรื่อยๆเรียงๆเลยนะ โอ้ double J ดูเหมือนจะมีสาระนะคะ แต่ที่จริงไม่มีอะไรเลย นอกจากหน้าตาดีที่บอกไว้อะ มามามา โอเค ต้องแตกแล้วแหละจังหวะนี้ คูณ 15 นะ เหลือ 6 ครั้ง มาอีก อุ้ยตอนนี้นะคะ ได้กำไรไปแล้วนะ เพราะว่าเราลงทุน 300 ได้มา 500 แล้ว ต่อไปคือกำไรแล้วเด้อ โอ้โห 10 กระจายอะ มาอีกดีครับ อู้วินมาเพิ่มด้วย อ้าแตกไป1,400อุ้ย เอียงจะโพดแถโพยแถเกมยังนี่ แตกไปเรื่อยๆ โอ้ย อันซ่อนเพิ่นเด้ล่ะ ตอนนี้ไปถึง 2,800 แล้วนะ เดี๋ยวมาดูกันว่ารอบนี้เราได้กี่ไปเท่าไหร่นะคะ หมุนรอบนี้เราได้ไปเท่าไหร่นะ
Wow.
เรื่อยๆเลยโอ้ได้มา 2,690 บาทยังเหลืออีก6ครั้งนะคะกับคูณ26มาจัดมาจัดมาให้เจ้สบายใจ จัดมาเลย หมุนรอบเดียวก็ได้กำไรแล้วนะเนี่ยเอาจริงๆเหลือ3รอบกับรอบนี้จะเข้าไหม คิวมาไม่เข้านะ ดีกว่าไม่ได้แล้วกันเนาะ ดีกว่าไม่ได้แล้วกันเนาะ ได้มา146บาทรางวัลไม่กะบางนา มาอีกไม่อีกโอ้ย คูณ29แล้วเยอะมากไม่อยากจะหยุดเลย อยากจะข้ามอยากจะอยู่เวลานี้นานๆนะ แตก23บาท หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่า free spin รอบแรกเราได้กำไรไปเท่าไหร่ได้ไป 3,046 บาทนะคะ เดี๋ยวเบลจะซื้ออีกนะคะซื้อที่ free spin ต่ำสุดนะคะ bet ละ4บาทนะคะลงทุนไป300รอบที่2จะเข้าไหมเอ่ย ถ้าเข้าคือกำไรของเราแล้วนะคะต่อไปนะ เดี๋ยวมาเลือกกันว่าจะเอาอันไหนดี โอเคเบลจะเลือกเป็นการหมุนฟรี10ครั้งแล้วก็คูณ5นะคะเริ่มต้นที่คูณ5นะคะเพราะว่าไม่อยากมาเสี่ยงเอาตัวลึกลับนะ โอ้ยมาอยู่มาอยู่ นึกว่าจะไม่มานะน้ำตาจะไหลเลย มาอยู่184บาท มาอีก อุ้ยตอนนี้ได้กำไรแล้วนะกับการซื้อรอบที่2ก็ได้อยู่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ก็ได้อยู่จ้า มา น้ำตาสิไหล รางวัลเมกะกับมาว่ะมา ได้ไป595บาทนะจ๊ะ เหลืออีก9รอบ เหลืออีก9รอบ อุ้ยเพื่อนๆ scatter มาอีกว่ะหมุนฟรี5รอบอุ้ยมันคือสิโผล่แท้โผล่อีหลีว่ะ งงเลยสิมาอีกเลยจังไหน ตอนนี้เราหมุนฟรีนะคะหมุนฟรีเยอะมาก เอา โอเคมาเรื่อยๆเลยนะจังหวะนี้นะคะ วินก็มาจ้ะแม่ มาเรื่อยๆแบบเรียงๆเอารอบนี้ได้เยอะมากอ่ะ ได้ไป1,300อ่ะมาได้ไงอ่ะเบลงงอ่ะเบลงงเบลงง โผดแห้งแบบโผดเนาะ ตอนนี้นะคะ เหลือ9รอบกับคูณอีก19มันเกินไปไหมอ่ะ เป็นแต่บอกเขาไว้น้ำตาจะไหลละ โอเค มาดีมาดีไม่มาเหลือ4รอบเอง ไม่มาอีกไม่มาจะทุบแล้วนะจะทุบโทรศัพท์แล้วนะ มา3 บาทน้ำตาจะไหลทุบโทรศัพท์แตกพังซื้อใหม่อีกแพงกว่าเดิมอีกอย่าทุบเลยอย่าทุบเลยอย่าทุบเลย เอื้อ แต่ดีละ20 บาทอยู่เว้ยหลังๆมาเนี่ย โอเคหมดไปนะคะรอบแรกนะคะรอบที่2ผู้ผิดโอ้ยเบอร์นะคะ ไป 2,100 กว่าบาทนะ 2,000 กว่าบาทนั่นเองแหละ โอเคเดี๋ยวจะมาซื้อฟรีสปินเพิ่มขึ้นนะคะโดยการเพิ่ม bet นะ เบลจะขออนุญาตเพิ่มไปคูณ2ก็คือ8 บาท เดี๋ยวจะมาดูซิว่ามันจะแตกถึงหมื่นไหม โอเค กดซื้อฟรีสปินแบบบาทเลยนะจ๊ะ กดซื้อฟรีสปิน กดเพิ่ม bet ไหมพูดผิด โอเคแล้วก็ซื้อฟรีสปินนะจ๊ะ600 บาท กดไปเลยยาวๆ โอ้มาแค่4ตัวเองรอบนี้นะคะ ถ้ามาครบทุกช่องนี่จะเลิศมากเลยเด้อปังมาก โอเคเดี๋ยวรอบนี้จะมากดตัวลึกลับให้ดูนะว่าเราจะได้เท่าไหร่นะอันนี้เป็นการสุ่มนะคะ ว่าจะเข้าไหมนะ จะเข้าไม่เข้าอุ้ย หมุนฟรี15รอบหรือเปล่าคูณ10รอบ กระไดอยู่เด้อกระไดอยู่เด้อ ได้อยู่เด้อรอบนี้ต้องแตกลายแท้ อุ้ยมารอบแรก72 บาทเลยแม่ปังที่สุดเลย ปังไม่ไหวแล้ว โอเครอบนี้แตกมาโอ้ยอย่านะ อย่านะ ไม่อยากแตกถึงหมื่นอ่ะ ไม่ถึงหมื่นอย่าตื่นเต้น อีสัตว์เอ้ย อ่ะรอบนี้นะคะก็พอได้อยู่นะเอ้ยได้กำไรคืนแล้วนะ ได้กำไรแล้วนะ เพราะว่าเราลงทุนไป600ใช่ไหมคะ รอบนี้ได้มา1,000 กว่าบาทแล้วนะ1,400แล้ว ปังไม่ไหวแล้วจ้ะ โอเค นานอะรอแลจังกดรีเลยแล้วกันนะโอเคได้มา1,400นะคะ อุ้ยเหลืออีก13รอบเพื่อนๆเอาจังไหนล่ะเอาไหนล่ะ เอาจังไหน อุ้ยมาเรื่อยๆว่ะคูณ19แล้วนะ เกมนี้เบลเคยคูณสูงสุดถึง100อ่ะพูดจริงๆเลยแตกไป10,000กว่าบาทตอนนั้นเบ็ดต่ำสุดเลย แคปให้เพื่อนๆในกลุ่มดูอยู่นะแต่ไม่ได้อัดคลิปไว้ว่ะ อุ้ยคูณ20เหลือ7รอบไม่มา นะเนี่ยอายเขาเนี่ยอุตส่าห์มาโชว์สเต็ปการเล่นของเจเบลนะเนี่ย โอเค เหลืออีก4รอบ4รอบมาเถอะ เป็นตะโบมาไว้เบิงส่งสู เบลละเมื่อยใจเมื่อยใจ อุ้ยก็เรื่อยๆอยู่นะได้อยู่นะแม่ ว่าให้บ่ได้เด้อนี่เด้อ โอเคเหลือรอบสุดท้ายนะคะไม่เข้าหรอก คิดว่า แน่จริงโอ้ยไม่เข้าจริงๆด้วย ได้หมุนฟรีไป15รอบนะคะ โอเคบวกมา1,800นะจ๊ะลงทุนไป600ก็ได้ประมาณ1,200นั่นแหละ โอเคเดี๋ยวถอนเงินดีกว่านะจ๊ะถ้าเล่นนานไปกว่านี้จะเสียนะ ออกมาถอนเงินกันเลยจ้ะ มิตรรักทุกคน โอเคถอนไปนะคะถอนหมดเลยนะ ถอนไป 6,400 นะคะไม่เหลืออะไรไปเลยเดี๋ยวรอบหน้าค่อยเติมใหม่ โอเคเดี๋ยวรอบหน้าค่อยเติมใหม่นะคะ สำหรับนะคะใครที่อยากเล่นเกมนี้นะคะชื่อเกมว่านะคะ Egypt Book of My Story นะคะเป็นเกมอยู่ในค่าย PG นะใครอยากเล่นก็ไปลองเล่นกันได้นะจ๊ะจะได้รู้ว่ามันเข้าดีจริงๆไม่ได้โม้นะเนี่ย ทุน400ก็แตกได้นะจ๊ะโอเคสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปพักก่อนนะคะอย่าลืมไปกดไลค์คอมเมนต์คลิปนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวมีอะไรดีๆจะมาแนะนำมารีวิวให้ฟังอีกนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายจุ๊บๆ